ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่คนติดเล่า Podcast นะครับเรื่องเล่าจากเรื่องราวต่างๆที่ผมปิงปองนะครับจะเอามาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับพบกันเป็นประจำทาง Facebook Fanpage คนติดเล่านะครับแล้วก็ YouTube Channel คนติดเล่า Podcast นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับตามที่ได้นัดหมายกันไว้ว่าจะเป็นตอนที่2ต่อจากคราวที่แล้วนะครับก็คือเรื่องของกบฏปฏิวัติรัฐประหารนะครับใครที่ยังไม่ได้ฟังในตอนที่1นะครับเดี๋ยวผมจะแปะ link เอาไว้ทางด้านล่างนะครับลองตามไปฟังดูนะครับผมกำลังจะเล่าเรื่องของเหตุการณ์ที่เรียกกันว่าปฏิวัติรัฐประหารหรือปฏิวัติอย่างที่บอกนะครับก็คือ revolution นะครับซึ่งเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวเมื่อ 2475 หลังจากนั้นก็จะมีการรัฐประหารหรือว่ากูเดตานะครับเกิดขึ้นอีกหลายครั้งครั้งที่สำเร็จก็จะเรียกว่ารัฐประหารครั้งไหนไม่สำเร็จเราก็จะเรียกว่ากบฏรวมๆแล้วเรื่องทั้งหมดในช่วง90 ปีมิถุนายน 2565 นี้นะครับก็จะครบ 90 ปีของการปฏิวัติสยามเมื่อ 2475 แล้วนะครับในช่วง 90 ปีนี้เรามีรัฐประหารที่เกิดขึ้นในบ้านเราถึง 26 ครั้งนะครับคราวที่แล้วเนี่ยผมเล่าไปแค่ 6 ครั้ง 6 เรื่องเท่านั้นเองนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าต่อภาคที่แล้วเนี่ยตอนที่1เนี่ยผมเล่าไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงการปกครองตั้งแต่ 2475 นะครับแล้วก็ครั้งที่6เนี่ยจบลงเมื่อใกล้จะสิ้นสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งตอนนั้นก็มีเรื่องให้ต้องครุ่นคิดหรือบ้านเมืองก็วุ่นวายกับเรื่องสงครามไปพอสมควรแล้ววันนี้ผมจะมาเล่าต่อกับครั้งที่7นะครับจาก 26 ครั้งก็คือรัฐประหารเมื่อ 8 พฤศจิกายน 2490 ครั้งนั้นนำโดยพลโทผินชุนหวันนะครับที่ยึดอำนาจรัฐบาลของพลเรือตรีถวัลย์ธำรงนาวาสวัสดิ์นะครับรัฐประหารดังกล่าวเนี่ยเป็นการร่วมมือกันนะครับระหว่างพันธมิตรกลุ่มจอมพลป.พิบูลสงครามและกลุ่มนิยมเจ้านะครับเพื่อที่จะโค่นอำนาจของกลุ่มนายปรีดีพนมยงค์นะครับซึ่งกลุ่มนี้ก็ประกอบไปด้วยอดีตสมาชิกเสรีไทยและก็ทหารเรือบางส่วนนะครับโดยอาศัยช่องจากการสวรรคตของรัชกาลที่ 8 ผลของการรัฐประหารนี้ทำให้กลุ่มนายปรีดีและคณะราษฎรเนี่ยหมดอำนาจเลยนะครับตั้งแต่ครั้งนั้นอีกเรื่องที่กระทบรัฐบาลสายปรีดีด้วยนะครับก็คือเรื่องการเสียการสนับสนุนนะครับจากสหรัฐอเมริกานะครับเนื่องจากว่าได้ร่วมมือกับเวียดมินในหลายทางนะครับเช่นส่งมอบอาวุธให้ในทางลับแล้วก็วางแผนร่วมมือกันจัดตั้งองค์การความร่วมมือสันนิบาตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเพื่อต่อรองกับชาติมหาอำนาจนะครับแล้วก็ว่ากันว่าแนวคิดหลายอย่างของนายปรีดีก็โน้มเอียงไปในทางสังคมนิยมนิดๆนะครับจอมพลผินชุนหวันเนี่ยซึ่งเป็นแกนนำรัฐประหารในครั้งนั้นอ้างว่าสาเหตุหนึ่งที่ต้องก่อการเนี่ยก็เพราะว่าปรีดีเนี่ยเตรียมจะประกาศชื่อผู้ลอบปลงพระชนและก็ตั้งสาธารณรัฐ 5 ทุ่มของคืนวันที่ 7 พฤศจิกายนครับต่อเนื่องถึงวันที่ 8 พฤศจิกายน 2490 เนี่ยกองกำลังรถถังส่วนหนึ่งก็ได้บุกเข้าไปที่เวทีลีลาศสวนอัมพรนะครับเพื่อควบคุมตัวนายกรัฐมนตรีก็คือพลเรือตรีถวัลย์ธำรงนาวาสวัสดิ์นะครับซึ่งอยู่ในงานราตรีการกุศลนะครับแล้วก็รถถังอีกส่วนหนึ่งก็บุกเข้าไปในประตูทำเนียบท่าช้างวังหน้านะครับเพื่อควบคุมนายปรีดีพนมยงค์แต่ว่าปรีดีเนี่ยหนีไปก่อนครับหนีไปทางเรือนะครับครอบครัวปรีดีในขณะนั้นก็เหลือเพียงท่านผู้หญิงพูนสุขพนมยงค์ภรรยานะครับแล้วก็ลูกๆเท่านั้นจนเช้าวันที่ 8 พฤศจิกายนครับพลโทผินชุนหวันนะครับหัวหน้าคณะรัฐประหารเนี่ยได้แถลงต่อสื่อมวลชนด้วยสภาพน้ำตานองหน้าครับร้องไห้ไปด้วยว่าทำไปเพราะความจำเป็น ซึ่งตอนนั้นก็ได้รับฉายาว่าวีรบุรุษเจ้าน้ำตานะครับหรือบุรุษผู้รักชาติจนน้ำตาไหลท่านก็เรียกกลุ่มของตัวเองว่าคณะทหารแห่งชาติครับซึ่งจากนั้นคณะทหารแห่งชาติเนี่ยก็ให้ควงอภัยวงศ์นะครับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านนะครับขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยให้คำมั่นสัญญาแหละครับว่าจะไม่แทรกแซงการทำงานคณะทหารแห่งชาติก็ได้ตั้งสภาขึ้นมานะครับใช้ชื่อว่าคณะมนตรีสภาครับแล้วก็จัดการเลือกตั้งขึ้นในวันที่ 29 มกราคม 2491 นะครับและพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้คะแนนเสียงข้างมากนายควงอภัยวงศ์จึงดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อเป็นรัฐบาลพลเรือนครับหลังจากนั้นก็มาถึงเหตุการณ์ครั้งที่ 8 ก็คือการรัฐประหารเมื่อ 6 เมษายน 2491 ครับหลังจากที่เลือกตั้งไปเมื่อเดือนมกราผ่านไป 2 เดือนกว่านายทหารกลุ่มที่ทำการรัฐประหารเมื่อครั้งที่แล้วนะครับก็จี้บังคับให้นายควงอภัยวงศ์ลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครับและก็มอบตำแหน่งต่อไปให้กับจอมพลป.พิบูลสงครามครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในเช้าวันอังคารที่ 6 เมษายน 2491 นะครับเป็นการทำรัฐประหารโดยกลุ่มบุคคลกลุ่มเดียวกันครับกับที่ทำรัฐประหารกับรัฐบาลพลเรือตรีถวัลย์ธำรงนาวาสวัสดิ์เมื่อ 8 พฤศจิกายน 2490 นะครับก็คือกลุ่มที่สนับสนุนจอมพลป.นะครับอดีตนายกรัฐมนตรีที่พ้นตำแหน่งไปตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 นู่นแหละครับ 9 โมงเช้าครับวันนั้นเป็นวันจักรีคือ 6 เมษายนเป็นวันหยุดราชการกลุ่มนายทหารจำนวน 4 คนครับก็แต่งกายเต็มยศขัดกระบี่ถือปืนเข้าพบนายควงอภัยวงศ์ครับที่บ้านพักในซอยตรงข้ามสนามกีฬาแห่งชาตินะครับอ้างเหตุว่าจะไปเรียกร้องให้นายควงเนี่ยจ่ายเงินจำนวน 28 ล้านบาทอันเป็นค่าใช้จ่ายระหว่างเดินทางกลับจากเชียงตุงนะครับหลังการสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งได้ทำการเบิกจ่ายก่อนหน้านั้นแล้วนะครับจากกระทรวงการคลังจำนวน 9 ล้านแต่ว่านายควงไม่ยอมจ่ายเรื่องนี้เป็นความขัดแย้งครับระหว่างนายควงกับนายทหารกลุ่มนี้มาอยู่ก่อนแล้วนะครับทำให้ก่อนหน้านั้นมีข่าวลือว่าจะเกิดการรัฐประหารแต่ที่สุดขอให้นายควงลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีภายใน 24 ชั่วโมงครับพอนายทหารกลุ่มนี้กลับไปแล้วในเวลาเที่ยงนายควงก็ได้ส่งนายทหารคนสนิทเข้าพบนายทหารชั้นผู้ใหญ่ที่เป็นแกนนำในการรัฐประหารเมื่อครั้งก่อนที่วังสวนกุหลาบนะครับอันเป็นฐานบัญชาการเพื่อขอคำยืนยันในเรื่องนี้ครับแต่ว่าก็ไม่พบครับจนต่อมาในเวลาบ่าย 2 โมงนะครับพลโทผินชุนหวันหัวหน้าคณะรัฐประหารก็ได้เดินทางมาพบนายควงด้วยตัวเองถึงบ้านพักเลยครับและก็ยืนยันนะครับถึงความต้องการของคณะนายทหารนายควงก็พยายามติดต่อนะครับดิ้นรนที่ติดต่อผู้บัญชาการทหารเรือผู้บัญชาการทหารอากาศเพื่อขอความคุ้มครองนะครับแต่ก็ไม่เป็นผลครับจนในที่สุด 4 โมงเย็นครับที่ประชุมก็ได้ร่างใบกราบบังคมทูลลาออกนะครับของนายควงจนเสร็จและมีมติให้นายควงพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในวันที่ 8 เมษายน 2491 ครับปลายเดือนเมษาปีเดียวกันนั้นคณะรัฐมนตรีก็ให้จอมพลป.พิบูลสงครามดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสืบต่อครับครั้งนั้นเนี่ยเป็นการเริ่มต้นของการครองอำนาจของจอมพลป.ครั้งใหม่ที่ยาวนานไปอีกเกือบ 10 ปีเลยนะครับและก็เนื่องจากรัฐประหารครั้งนี้เนี่ยกระทำเป็นภายในครับใช้นายทหารเพียงไม่กี่คนครับไม่มีการเคลื่อนย้ายกำลังพลใดๆเลยก็ทำให้ได้ชื่อว่าเป็นรัฐประหารเงียบนะครับซึ่งสื่อมวลชนในขณะนั้นเรียกเหตุการณ์ครั้งนี้ว่าเป็นการจี้นายกรัฐมนตรีครับมาถึงครั้งที่ 9 ครับคุณผู้ฟังคือกบฏที่ชื่อว่ากบฏเสนาธิการครับหรือกบฏนายพลเกิดขึ้นปีเดียวกันเลยนะครับก็คือในปลายปีในช่วงวันที่ 1 ตุลา 2491 ครับโดยพลตรีหลวงสรานุชิตนะครับคือสมบูรณ์สรานุชิตและพลตรีเนตรเขมโยธินเป็นหัวหน้าครับ1ตุลา 2491 เนี่ยนายทหารระดับเสนาธิการของกองทัพนะครับก็คือพลตรีสมบูรณ์สรานุชิตและก็พลตรีเนตรเขมโยธินเนี่ยเป็นหัวหน้าคณะนายทหารกลุ่มหนึ่งครับวางแผนที่จะเข้ายึดการปกครองและก็ปรับปรุงกองทัพจากความเสื่อมโทรมแต่รัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ยทราบแผนการล่วงหน้านะครับแล้วก็ทำการจับกุมผู้คิดก่อการได้ซะก่อนนะครับการก่อกบฏเนี่ยจะเริ่มในเวลา 2 ทุ่มนะครับซึ่งขณะนั้นมีงานเลี้ยงสมรสระหว่างพันเอกสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับคือยศในขณะนั้นนะครับกับนางสาววิจิตราชลทรัพย์ที่ทำเนียบรัฐบาลแต่ว่าฝ่ายรัฐบาลนะทราบเรื่องก่อนครับจึงส่งกองกำลังทหารที่นำโดยพันเอกสฤษดิ์นั่นแหละครับและก็กองกำลังตำรวจที่นำโดยพลตำรวจตรีเผ่าศรียานนท์นะครับล้อมกระทรวงกลาโหมไว้ซึ่งเป็นสถานที่ก่อการและวางแผนของฝ่ายกบฏครับทางฝ่ายกบฏก็ได้ยิงปืนออกมาสู้นะครับแต่ตกอยู่ในฝ่ายเสียเปรียบจึงยอมจำนนครับและก็เจรจากันโดยยอมมอบตัวซึ่งต่อมาก็มีการจับกุมและก็ส่งฟ้องร้องต่อศาลหลายคนครับซึ่งส่วนใหญ่เป็นบุคคลที่เคยร่วมรัฐบาลที่มีนายปรีดีพนมยงค์และพลเรือตรีถวัลย์ธำรงนาวาสวัสดิ์เป็นนายกรัฐมนตรีนั่นแหละครับผ่านไปแล้ว 9 ครั้งก็มาถึงครั้งที่ 10 ครับนั่นคือกบฏวังหลวงครับเมื่อ 26 กุมภาพันธ์ 2492 ครับซึ่งผู้ก่อการก็คือนายปรีดีพนมยงค์นะครับเป็นหัวหน้าครับเหตุการณ์วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2492 เนี่ยเป็นเรื่องระหว่างรัฐบาลนะครับกับขบวนการประชาธิปไตย 26 กุมภาพันธ์ครับพันธมิตรทางการเมืองของนายปรีดีพนมยงค์นะครับอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 7 ซึ่งมีทั้งทหารเรือและก็อดีตสมาชิกร่วมขบวนการเสรีไทยหลายคนเลยครับโดยหวังที่จะยึดอำนาจการปกครองประเทศคืนนะครับหลังรัฐประหารในประเทศไทยเมื่อ 2490 ครับนายปรีดีพนมยงค์เนี่ยอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยหมดอำนาจไปนะครับหลังจากรัฐประหารเมื่อ 2490 นะครับได้นำกองกำลังส่วนหนึ่งนะครับเล็ดลอดเข้าประเทศมานะครับจากประเทศจีนครับร่วมกับคณะนายทหารเรืออีกส่วนหนึ่งนะครับและก็อดีตเสรีไทยกลุ่มหนึ่งนะครับเรียกตัวเองว่าขบวนการประชาธิปไตย 26 กุมภาพันธ์ครับนำกำลังเนี่ยเข้ายึดพระบรมมหาราชวังและก็มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับใช้เป็นกองบัญชาการนะครับก็จึงเป็นที่มาของชื่อกบฏในครั้งนี้นะครับเรียกปฏิบัติการนี้นะครับว่าแผนช้างดำช้างน้ำครับจากนั้นในเวลา 3 ทุ่มครับก็ได้ประกาศถอดถอนรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงครามและก็นายทหารชั้นผู้ใหญ่หลายนายนะครับและก็ได้ประกาศแต่งตั้งนายดิเรกชัยนามเป็นนายกรัฐมนตรีแทนครับระยะแรกนี่ฝ่ายกบฏเหมือนจะเป็นฝ่ายได้ชัยชนะนะครับเพราะว่าสามารถยึดสถานที่สำคัญและก็จุดยุทธศาสตร์ไว้ได้หลายจุดครับแต่พอตกค่ำของวันนั้นเองทหารฝ่ายรัฐบาลก็ตั้งตัวติดครับและก็สามารถยึดจุดยุทธศาสตร์กลับคืนมาได้นะครับอีกทั้งกองกำลังทหารเรือเนี่ยที่จะมาสนับสนุนฝ่ายกบฏเนี่ยนะครับจากฐานทัพเรือสัตหีบซึ่งกำลังหลักก็ได้แก่นาวิกโยธินเนี่ยนะครับก็ติดอยู่ที่ท่าน้ำครับบริเวณคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับเพราะว่าเป็นช่วงน้ำลงและก็น้ำลดขอดเกินกว่าปกตินะครับแพขนานยนต์เนี่ยไม่สามารถที่จะลำเลียงอาวุธและกำลังคนข้ามฟากไปได้นะครับพอน้ำขึ้นก็เป็นเวลาล่วงเข้ากลางคืนแล้วนะครับกองกำลังทั้งหมดก็มาถึงพระนครประมาณ 8 โมงเช้าของเช้าวันที่ 27 ครับถึงตอนนั้นฝ่ายกบฏก็เพลี่ยงพล้ำต่อรัฐบาลแล้วล่ะครับซึ่งตามแผนการนั้นจะต้องยึดจุดยุทธศาสตร์สำคัญไว้ให้ได้ก่อนเที่ยงคืนของคืนวันที่ 26 กุมภาพันธ์ครับและนายปรีดีก็ต้องหนีไปครับตอนนั้นท่านผู้หญิงพูนสุขพนมยงค์ภริยาเนี่ยได้ขอความช่วยเหลือนะครับจากนายสุธีโอบอ้อมซึ่งเป็นปลัดอำเภอพระโขนงและก็ได้ปรึกษากับนายอุดรรักมณี ทั้งหมดได้ให้นายปรีดีเนี่ยหลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านร้างหลังหนึ่งนะครับซึ่งเคยเป็นฉางเกลือเก่านะครับของบริษัทเกลือไทยเป็นบ้านร้างบนเนื้อที่กว่า 20 ไร่นะครับติดแม่น้ำเจ้าพระยาที่ฝั่งธนบุรีครับบริเวณเชิงสะพานสาทรในปัจจุบันนี้แหละครับโดยนายปรีดีเนี่ยหลบซ่อนตัวอยู่ในบ้านร้างหลังนี้นานถึง 5 เดือนเต็มเลยนะครับแล้วก็เศร้าโศกเสียใจมากนะครับกับเหตุการณ์นี้ถึงขนาดที่คิดจะยิงตัวตายเลยทีเดียวเพราะว่าที่ผ่านมานับตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองก็ไม่เคยมีกบฏหรือรัฐประหารครั้งไหนที่มีผู้บาดเจ็บล้มตายมากขนาดนี้นะครับแต่ก็ได้ถูกท่านผู้หญิงบุญสุขเนี่ยห้ามเอาไว้ก่อนที่จะต้องหลบหนีออกนอกประเทศอีกครั้งนะครับโดยกลับไปตั้งหลักที่ประเทศจีนครับเมื่อวันที่ 6 สิงหาปีเดียวกันนั่นแหละครั้งที่ 11 ครับก็คือกบฏแบ่งแยกดินแดนเกิดขึ้นเมื่อ 8 พฤศจิกายน 2491 นะครับได้มีการจับกุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรภาคอีสานหลายคนนะครับเช่นนายทองอินภูริพัฒน์นายถวิลอุดลนายเตียงสิริขันธ์และก็นายฟองสิทธิธรรมนะครับโดยกล่าวหาว่าร่วมกันดำเนินการฝึกอาวุธครับเพื่อแบ่งแยกดินแดนภาคอีสานออกจากประเทศไทยแต่รัฐบาลไม่สามารถดำเนินการจับกุมได้นะครับเนื่องจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนั้นมีสิทธิ์คุ้มครองทางการเมืองอยู่ครับแต่ที่สุดแล้วเนี่ยตำรวจก็ใช้วิธีอำนาจและเล่ห์เหลี่ยมในการจับกุม 4 อดีตรัฐมนตรีนะครับจากภาคอีสานประกอบไปด้วยนายจำลองดาวเรืองนายถวิลอุดลนายทองอินภูริพัฒน์และก็ดร.ทองเปลวชลภูมิครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นอดีตรัฐมนตรีและก็นักการเมืองในสังกัดของนายปรีดีพนมยงค์และก็นายเตียงสิริขันธ์ครับจากนั้นเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ที่น่าตกใจนะครับบนรถขนนักโทษของตำรวจนะครับโดยกรมตำรวจนะอ้างว่ามีเหตุโจรคอมมิวนิสต์มาลายูนะครับมาชิงตัว 4 อดีตรัฐมนตรีจากรถขนนักโทษของตำรวจนะครับที่ถนนพหลโยธินกิโลเมตรที่ 11นะครับบริเวณบางเขนก็ใกล้ๆกับแยกรัชโยธินโดยปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็มีการต่อสู้กันทำให้ทั้ง 4 คนเนี่ยถูกลุกหลงเสียชีวิตทั้งหมดครับแต่ก็ไม่ใครจะมีใครเชื่อข้ออ้างดังกล่าวนักนะครับเนื่องจากว่าไม่มีตำรวจเสียชีวิตหรือบาดเจ็บเลยแม้แต่รายเดียวครับมีแต่ 4 อดีตรัฐมนตรีที่ถูกจับกุมไปนะครับก็หลายคนก็พูดกันไปในทำนองว่าทั้ง 4 ท่านเนี่ยถูกนำไปยิงทิ้งนั่นแหละครับผ่านไปอีกราว 2 ปีเศษครับก็ถึงครั้งที่ 12 ครับเป็นกบฏที่มีชื่อว่ากบฏแมนฮัตตันนะครับหรือกบฏทหารเรือนะครับเมื่อ 29 มิถุนายน 2494 ครับทหารเรือกลุ่มหนึ่งเรียกตัวเองว่าคณะกู้ชาตินะครับโดยนาวาเอกอานนท์บุญทริกธาดาและก็นาวาตรีมนัสจารุภาครับได้ทำการจี้ตัวจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีนะครับระหว่างการเป็นประธานในพิธีรับมอบเรือขุดสันดรสัญชาติอเมริกันนะครับที่ชื่อว่าแมนฮัตตันที่ท่าราชวรดิตครับโดยนำไปกักขังไว้ในเรือรบหลวงที่ชื่อว่าศรีอยุธยาที่จอดอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาครับตอนนั้นนายกรัฐมนตรีคือจอมพลป.เนี่ยไปรับมอบเรือนะครับก็ขึ้นไปบนเรือแมนฮัตตันนี่แหละครับแล้วก็มีคนมากมายเนื่องจากเป็นพิธีรับเรือปกตินั่นแหละครับแล้วก็แต่ว่าทหารเรือก็ทำการกบฏด้วยการจี้ตัวจอมพลป.ลงจากเรือแมนฮัตตันแล้วก็ไปอยู่บนเรือศรีอยุธยาที่ว่านี่แหละครับลอยอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับหัวหน้าคณะก่อการก็คือนาวาเอกอานนท์บุญทริกธาดาเนี่ยก็ได้สั่งการให้ทหารเรือกลุ่มที่สนับสนุนก่อการเนี่ยแหละครับมุ่งหน้าและก็ตรึงกำลังไว้ที่พระนครนะครับแล้วก็ประกาศตั้งพระยาสารศาสตร์ประพันธ์นะครับขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีครับตอนนั้นเนี่ยเกิดการต่อสู้นะครับยิงกันอย่างหนักนะครับระหว่างทหารฝ่ายรัฐบาลและก็ฝ่ายก่อการครับซึ่งตามแผนการของผู้ก่อการเนี่ยฝ่ายก่อการต้องการยึดโรงไฟฟ้านะครับและสถานีโทรศัพท์กลางนะครับที่หน้าวัดราชบูรณะก็คือวัดเลียบให้ได้นะครับโดยเรือรบหลวงศรีอยุธยาจะต้องแล่นผ่านสะพานพระพุทธยอดฟ้าซึ่งจะต้องเปิดรอ เพื่อไปตั้งกองบัญชาการที่ฝั่งพระนครครับและก็มีกำลังทหารจากต่างจังหวัดยกเข้ามาสมทบทั้งทหารเรือและก็ทหารบกนะครับแต่เมื่อลงมือจริงๆแล้วกลับไม่เป็นไปตามนั้นครับเพราะว่าสะพานพระพุทธยอดฟ้าก็ไม่เปิดครับและในที่สุดเครื่องยนต์เรือก็เสียนะครับจากการถูกโจมตีหนักนะครับมีการยิงกันนั่นแหละครับกองทัพบกเนี่ยภายใต้การนำของพลโทสฤษดิ์ธนรัตน์นะครับกองทัพอากาศก็ภายใต้การบังคับบัญชาของพลอากาศเอกฟื้นรณภากาศนะครับและกองกำลังตำรวจโดยพลตำรวจโทเผ่าศรียานนท์นะครับก็สู้รบกันนะครับมีสงครามกลางเมืองย่อมๆเลยนะครับสู้รบแพร่ขยายไปอย่างกว้างขวางเลยทหารบกก็เริ่มโจมตีจากด้านพระนครกองทัพอากาศก็ทิ้งระเบิดที่กรมอู่ทหารเรือนะครับแล้วก็ตำแหน่งคลังเชื้อเพลิงกระทั่งประมาณบ่าย 3 โมงของวันที่ 30 มิถุนายน 2494 นะครับเรือก็จมครับ 5 โมงเย็นเรือหลวงคำรณศิลป์ซึ่งทำหน้าที่คุ้มครองคลังน้ำมันอยู่ที่บริเวณกรมอู่ทหารเรือก็อับปางลงอีกลำหนึ่งครับส่วนกรมอู่ทหารเรือก็ไฟไหม้เสียหายทั้งหมดครับแล้วก็จอมพลป.ก็หนังเหนียวจริงๆนะครับเพราะว่าถูกทหารเรือที่อยู่บนเรือเนี่ยสวมเสื้อชูชีพนะครับแล้วก็พากันว่ายน้ำหลบหนีออกมาได้นะครับทั้งที่เรือโดนถล่มแล้วก็จมลงนะครับที่สุดแล้วทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายกบฏและรัฐบาลก็เปิดเจรจากันครับและฝ่ายกบฏก็ได้ปล่อยตัวจอมพลป.ให้กับฝ่ายรัฐบาลครับจากนั้นก็มีการดำเนินคดีมีการจับกุมผู้ต้องหาร่วม 1,000 คนเลยนะครับซึ่งควบคุมตัวไว้ที่สนามกีฬาแห่งชาตินะครับเนื่องจากว่าจำนวนมากเหลือเกินนะครับในที่สุดก็ต้องปล่อยตัวเพราะว่าหาหลักฐานไม่เพียงพอจนเหลือฟ้องศาลประมาณสัก100 คนนะครับและก็เช่นเดิมครับภายหลังนักโทษคดีนี้นะครับส่วนใหญ่ก็ได้รับการนิรโทษกรรมเมื่อพุทธศักราช 2500 ครับเนื่องในโอกาสครบรอบ 25 พุทธศตวรรษนั่นเองนะครับเอาละครับมาถึงตรงนี้ผมเล่าเรื่องกบฏปฏิวัติรัฐประหารในประเทศไทยในประเทศสยามเนี่ยมาถึง 12 ครั้งแล้วนะครับหลังจากนั้นปีเศษครับก็มาถึงครั้งที่ 13 ครับคือการรัฐประหารเมื่อ 29 พฤศจิกายน 2494 ครับนำโดยจอมพลป.พิบูลสงครามยึดอำนาจรัฐบาลตัวเองครับเป็นรัฐประหารครั้งแรกที่เรียกได้ว่าเป็นการรัฐประหารรัฐบาลตัวเองคือยึดอำนาจตัวเองนั่นเองนะครับเนื่องจากจอมพลป.เนี่ยอ้างว่าไม่ได้รับความสะดวกในการบริหารราชการแผ่นดินเหตุสืบเนื่องจากรัฐธรรมนูญฉบับ 2492 ครับอันเป็นรัฐธรรมนูญที่ใช้อยู่ณขณะนั้นเนี่ยไม่เอื้อให้เกิดอำนาจคือให้ผู้ที่เป็นสมาชิกวุฒิสภาจะเป็นข้าราชการประจำเนี่ยไม่ได้ครับพอรัฐประหารแล้วเนี่ยคณะบริหารประเทศชั่วคราวก็ได้ยกเลิกคำสั่งรัฐธรรมนูญในปี 2492 ครับหันกลับไปใช้ฉบับปี 2475 อันเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกมาใช้แทนครับซึ่งการรัฐประหารครั้งนี้ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางนะครับว่าเป็นการกระทำที่ประหลาดที่สุดในโลกนะครับและเป็นเหตุให้พรรคฝ่ายค้านคือพรรคประชาธิปัตย์ได้ประกาศคว่ำบาตรรัฐบาลทุกประการครับไม่ร่วมเลือกตั้งในการเลือกตั้ง 2495 เป็นต้นนะครับมีเกร็ดเล็กๆอยู่ข้อหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นเกร็ดใหญ่ๆก็ได้นะครับว่าการรัฐประหารครั้งนี้เกิดขึ้นก่อนที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับซึ่งขณะนั้นได้เสด็จกลับจากการศึกษาที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับเรือพระที่นั่งเนี่ยกำลังจะเข้าอ่าวไทยนะครับก็จะเสด็จนิวัตพระนครก่อนจะถึงกรุงเทพแค่ 16 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินออกจากประเทศสิงคโปร์มายังประเทศไทยในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2494 แล้วก็ถึงประเทศไทยวันที่ 2 ธันวาคม 2494 ครับตอนนั้นเนี่ยคณะบริหารประเทศชั่วคราวตอนนั้นได้ขอให้พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าธานีนิวัฒน์กรมหมื่นพิทยาลาภพฤติยากรนะครับผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เนี่ยลงนามในประกาศยกเลิกรัฐธรรมนูญแต่พระองค์เจ้าธานีนิวัฒน์ไม่ได้ทรงลงพระนามนะครับโดยทรงให้เหตุผลว่าควรจะยกให้เป็นพระราชวินิจฉัยเพราะว่าท่านกำลังจะมาถึงอยู่แล้วเอางั้นละครับแต่ว่ายังไงก็ตามในวันต่อมาก็ได้มีการประกาศว่าคณะรัฐมนตรีชั่วคราวเนี่ยถืออำนาจแทนพระเจ้าแผ่นดินได้ยกเลิกรัฐธรรมนูญแล้วครับ ก็น่าคิดนะครับแล้วก็ประมาณอีก1ปีถัดมาเท่านั้นเองครับเมื่อ 10 พฤศจิกายน 2495 ก็เกิดกบฏที่ชื่อว่ากบฏสันติภาพครับตอนนั้นรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ยได้จับกุมประชาชนจำนวนมากนะครับโดยอาศัยอำนาจตามความในกฎหมายลักษณะอาญารศ127นะครับในการจับกุมครั้งนี้กรมตำรวจได้ออกแถลงการณ์นะครับวันที่ 10 พฤศจิกายน 2494 ว่าได้จับบุคคลต่างๆเป็นจำนวนถึง 104 คนครับด้วยปรากฏจากการสอบสวนของกรมตำรวจนะครับว่ามีบุคคลคณะหนึ่งได้สมคบกันกระทำผิดกฎหมายครับด้วยการยุยงให้มีการเกลียดชังกันในระหว่างคนไทยครับเพื่อก่อให้เกิดความแตกแยกเกิดการทำลายกันเองใช้อุบายต่างๆเช่นปลุกปั่นแบ่งชนชั้นให้เป็นชนชั้นนายทุนชนชั้นกรรมกรนะครับชักชวนให้เกลียดชังชาวต่างประเทศที่เป็นมิตรของประเทศอันเป็นการที่จะทำให้ประเทศเสื่อมเสียสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศนะครับยุยงให้ทหารที่รัฐบาลส่งออกไปรบในเกาหลีเนี่ยตามพันธะที่รัฐบาลมีอยู่ต่อองค์กรสหประชาชาติเนี่ยให้เสื่อมเสียวินัยครับปั่นป่วนในบ้านในเมืองได้ระยะเวลาเหมาะสมก็จะใช้กำลังเข้าทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบอื่นซึ่งไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยนะครับด้วยการชักจูงชาวต่างประเทศเข้าร่วมทำการยึดครองประเทศไทยครับนี่คือเหตุผลที่รัฐบาลบอกนะครับจากนั้นก็ได้ทยอยจับกุมประชาชนเพิ่มเป็นระยะระยะจนกระทั่งถึงกลางปี 2496 เลยนะครับ ยังมีข่าวว่าจับกุมและก็สึกพระภิกษุที่เคยสนับสนุนและเผยแพร่สันติภาพอีกด้วยครับบรรดาผู้ที่ถูกจับกุมนะเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าเป็นผู้ที่มีความคิดไม่ตรงกับรัฐบาลครับบางรายเนี่ยกำลังเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลอย่างลับๆรวมถึงได้ร่วมมือกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยด้วยนะครับอัยการเนี่ยสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งสิ้น 54 รายครับศาลได้พิพากษาจำคุกบางราย 13 ปี บางราย 20 ปีได้รับการประกันตัวและพ้นโทษตามพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมในโอกาสครบ 25 พุทธศตวรรษเช่นเดียวกันครับเอาละครับเล่ามาเนิ่นนานผ่านไป 14 เหตุการณ์จาก 26 เหตุการณ์นะครับมาถึงช่วงเวลาของ 25 พุทธศตวรรษคือปีพ.ศ. 2500 พอดีนะครับวันนี้ผมก็คิดว่าเราเบรกกันไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะยืดยาวไปเพราะเหลืออีกตั้ง 12 เหตุการณ์จนปัจจุบันนะครับเอาไว้ตอนหน้าผมจะมาเล่าเรื่องกบฏปฏิวัติรัฐประหารที่เหลือแล้วก็หวังว่ามันจะเหลือแค่นั้นและจะไม่มีอีกนะครับมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันในคนติดเล่าอีกสักครั้งก็แล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณที่กรุณาติดตามฟังนะครับก็อย่าลืมติดตามมาทาง Facebook Fanpage คนติดเล่าแล้วก็ YouTube Channel คนติดเล่า Podcast นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยก็จะเป็นพระคุณมากนะครับขอบคุณมากครับวันนี้ผมปิงปองลาไปก่อนแล้วพบกันครับสวัสดีครับ